ห้าหมื่นแปด สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Shenhe นะครับตัวละครหอกน้ำแข็งสาย support ตัวใหม่นะฮะบอกเลยว่าน่ารักมากและผมก็ชอบมากๆนะฮะและเพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกัน ไป และแน่นอนนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจถึงตัวละครนี้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงพรสวรรค์กันก่อนละกันอย่างแรกเลยก็จะเป็นการโจมตีแบบห้าครั้งอย่างต่อเนื่องนะครับชาร์จโจมตีและก็กระโดดโจมตีนะครับซึ่งไม่มีอะไรพิเศษนะเพราะตัวละครนี้ไม่เน้นการโจมตีปกติอยู่แล้ว ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของ Elemental Skill หรือ Skill ธาตุนะครับเมื่อกดใช้งานก็จะเป็นการทำ damage ธาตุน้ำแข็งไปด้านหน้าพร้อมกับมอบ stack ไอ ซี คิว ให้กับตัวละครทั้งทีมนะครับซึ่งจะมีรูปแบบการทำงานอยู่สองรูปแบบด้วยกันการกดแบบปกติและการกดค้างการกดแบบปกตินั้นก็จะเป็นการทำ damage ธาตุน้ำแข็งไปด้านหน้าพร้อมกับมอบ stack ไอ ซี คิว ไปถึงห้า stack ด้วยกันนะครับซึ่ง stack นี้ก็จะอยู่นานถึงสิบวิด้วยกันและมี cooldown อยู่ที่สิบวินะครับสำหรับการกดแตะนะแต่สำหรับกดค้างนะครับก็จะเป็นการทำ damage เอ โอ อี ธาตุน้ำแข็งไปด้านหน้านะครับพร้อมกับมอบ stack ไอ ซี คิว ถึงเจ็ด stack ด้วยกันซึ่งจะอยู่นานถึงสิบห้าวิและมี cooldown สูงถึงสิบห้าวิด้วยนะครับ และสำหรับการทำงานของ stack ไอ ซี คิว นี้นะครับก็จะเป็นการเสริมโบนัส damage ให้กับตัวละครที่ทำ damage เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติชาร์จโจมตีกระโดดโจมตีใช้ skill ธาตุหรือท่าไม้ตายตราบใดที่เป็นธาตุน้ำแข็งก็จะมีโบนัส damage ให้นะครับซึ่งโบนัส damage ที่จะเพิ่มขึ้นนั้นก็จะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของเฉินเหอณตอนนั้นนะครับก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะและทุกๆ ครั้งที่เกิดโบนัส damage นี้นะครับก็จะกลืนกิน stack ไปหนึ่ง stack ด้วยกันนะครับและแต่ละตัวละครเองก็จะนับ stack แยกกันไปนะสมมุติเฉินเหอกด skill ธาตุค้างนะครับทุกตัวละครในทีมเราก็จะได้รับเจ็ด stack ไปด้วยกันนะครับและเป็นเจ็ด stack ที่นับแยกกันหมดเลยแปลว่าอะไรแปลว่าก็สามารถได้รับโบนัส damage ได้ถึง ยี่สิบแปด ครั้งนะครับหรือตัวละเจ็ดครั้งเท่านั้นและ damage โบนัสนี้นะครับก็นับเป็นฮิตด้วยนะถ้าเกิดว่าการโจมตีของอย่างเช่นกั้นอยู่นะครับไปโจมตีโดนศัตรูสามตัวพร้อมๆกันตัว stack ไอ ซี คิว นี้ก็จะถูกใช้งานไปถึงสาม stack นะครับมันจะไม่ได้นับเป็นครั้งๆนะครับแต่มันจะนับเป็น hit ต่อฮิตเลยและขอเสริมอีกเรื่องนึงนะครับโบนัส damage ธาตุน้ำแข็งนี้ก็สามารถใช้กับตัวธาตุลมได้เหมือนกันนะถ้าว่าตัวละครธาตุลมนั้นสามารถดูดธาตุน้ำแข็งและโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งได้ก็สามารถใช้โบนัสนี้ได้เหมือนกันอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับทำให้ตัวละครเฉินเหอเองไม่จำเป็นจะต้องเล่นกับธาตุน้ำแข็งเท่านั้นนะยังสามารถ buff ธาตุลมได้อีกด้วยอันนี้ก็น่าสนใจนะสำหรับ Elemental Burst หรือท่าไม้ตายนะครับก็จะเป็นการสร้าง เอ โอ อี Damage อย่างต่อเนื่องเป็นวงกว้างรอบตัวเฉินเหอนะฮะซึ่งนอกเหนือจากการทำ damage แล้วก็ยังลดต้านทานกายภาพและธาตุน้ำแข็งให้กับศัตรูที่อยู่ในวงอีกด้วย อันนี้เองก็จะช่วยในการทำ damage ธาตุน้ำแข็งและกายภาพได้อย่างมากเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดดูจากสกิล E นะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่า Shenhe ก็เหมาะกับทีมน้ำแข็ง แล้วถ้าเกิดยังลดต้านทานธาตุน้ำแข็งได้อีก ก็จะเป็นผลดีต่อทีมมากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสกิลนี้ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะ เพราะสกิลนี้นั้นจะอยู่ในสนามเพียงแค่ สิบสอง วิเท่านั้น ระหว่างที่ cooldown นั้นมากถึง ยี่สิบ วินะครับ แปลว่าอะไร แปลว่ามี downtime ถึง แปด วิด้วยกัน เยอะมากๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่ข้อเสียเดียวนะ ข้อเสียข้อเสียหนึ่งก็คือ energy cost ถึง แปดสิบ หน่วยนะฮะ บอกเลยว่าโคตรสูงสูงมากๆนะ แต่แน่นอนแหละว่ามันก็อาจจะย้ำว่าอาจจะนะครับ ไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น ถ้าเกิดเพื่อนๆบิวเป็นสาย energy recharge แล้วก็มีตัวละครธาตุน้ำแข็งหลายๆตัวในทีมนะครับ อันนั้นก็ยังพอช่วยได้อยู่นะ แต่ข้อดีของ ulti ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะถ้าเกิดเรามาดูที่ passive อันแรกของตัว Shenhe เองนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวละครที่อยู่ใน ulti ของน้องนะครับ บอกเลยว่าช่วยได้เยอะมากๆ และสำหรับ passive ที่สองนะครับ ก็จะเป็นการ buff ให้กับตัวละครในทีม เมื่อ Shenhe ใช้สกิลธาตุนั่นเอง ซึ่งการ buff นี้นั้นนะครับ ก็จะต่างกันไปอยู่ที่ว่าเรากดแบบแตะหรือแบบค้างด้วยนะ ถ้าเกิดเรากดแบบแตะเฉยๆ ก็จะเป็นการ buff Elemental Skill กับ Elemental Burst ให้กับตัวละครในทีม แต่ถ้าเกิดเรากดค้างนะครับ ก็จะเป็นการ buff โจมตีปกติ ชาร์จโจมตี และกระโดดโจมตีให้กับทีม ซึ่ง damage พวกนี้นะครับจะเพิ่มสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์และมีระยะเวลาตามสกิลธาตุที่เราใช้เลยนะครับ ถ้าแบบแตะ สิบ วิ ถ้าแบบค้าง สิบห้า วินะ แล้วถ้าเกิดถามว่าควรอัพอะไรก่อนล่ะพี่ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ให้อัพสกิล E ก่อนเลย เพราะมันจะเป็นตัวเสริม damage และเสริม buff ได้ดีมากๆ แล้วก็ค่อยตามมาด้วยสกิล ulti นะครับ ที่จะช่วยในการลดต้านทานศัตรูแล้วก็ทำ damage เสริมอีกเล็กน้อยนะครับ และสุดท้ายก็คือการโจมตีปกติ แต่ก็จะไม่อัพเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ และถัดมานะครับสำหรับกลุ่มดาวที่ หนึ่ง เลยก็จะเป็นการเพิ่ม stack ให้กับสกิลธาตุเพิ่มไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับ หรือก็คือจะมีการใช้งานได้มากถึง สอง ครั้งติดติดกันเลย ซึ่งกลุ่มดาวนี้นะครับก็จะช่วยในการบริหาร stack ไอ ซี คิว นะครับ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังเป็นการช่วย boost หรือก็คือเพิ่มอนุธาตุให้กับทีมอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัว Shenhe เอง บริหาร ulti ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วสำหรับกลุ่มดาวที่ สอง ก็จะเป็นการเพิ่มระยะเวลาของ ulti ให้นานขึ้นไปอีก หก วิด้วยกัน อันนี้ก็จะช่วยเยอะมากเลยนะ เพราะจาก สิบสอง วิกลายเป็น สิบแปด วิ ซึ่งจะมี downtime เพียงแค่ สอง วิเท่านั้น หรือเอาง่ายๆก็คือ ulti ของตัว Shenhe เองก็จะสามารถอยู่ในสนามได้ตลอดเวลานะครับ หรือแทบจะตลอดเวลา อันนี้ช่วยได้เยอะมาก แต่แค่นั้นยังไม่พอนะฮะ เพราะว่ากลุ่มดาวที่ สอง นี้เองก็จะเพิ่ม crit damage ให้กับตัวละครธาตุน้ำแข็งไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบของเสริมเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวธาตุน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดีใช้ได้ใช้ได้ แล้วสำหรับกลุ่มดาวที่สามนะครับก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลสกิลธาตุไปอีกสามเลเวลนะฮะ และสำหรับกลุ่มดาวที่ สี่ ทุกๆการใช้งานของ ไอ ซี คิว หรือ Stack ไอ ซี คิว นะครับ จะเป็นการเพิ่ม stack ใหม่นะครับ ที่เรียกว่า Skyfrost Mantra ให้กับตัว Shenhe เอง เอาง่ายก็คือทุกๆ ครั้งที่เราใช้ Effect Bonus Damage ของตัว Shenhe เองนะครับ ตัว Shenhe ก็จะได้รับ stack ที่เรียกว่า Skyfrost Mantra ซึ่ง stack นี้นะครับจะสามารถอยู่ได้ถึง หกสิบ วิและสามารถ stack ได้มากถึง ห้าสิบ stack ด้วยกัน และ stack นี้จะถูกใช้งานเมื่อ Shenhe นั้นได้ใช้สกิลธาตุในครั้งถัดไป Stack พวกนี้นะครับจะเปลี่ยนกลายเป็น damage ให้กับ skill ธาตุครั้งถัดไป ซึ่ง damage นั้นก็จะคำนวณจาก stack ที่เรามีอยู่คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดเรามี สิบ stack เราก็จะได้โบนัส damage ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเรามีถึง ห้าสิบ stack หรือ stack สูงที่สุดเลยนะครับ Shenhe เองก็จะได้รับโบนัส damage ของท่า skill ธาตุไปอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ถือว่าเป็น damage เสริมนะครับ แต่ถามว่ามันดีขนาดนั้นไหม ผมว่าเฉยๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่จะสะสมให้ได้ stack เยอะขนาดนั้นอ่ะมันยากมาก เพราะอย่าลืมนะครับว่าตัวละครทุกตัวมี stack ที่แยกกันอยู่ และกว่าเราจะสลับไปสลับมานู่นนี่นั่น หรือกลับมาใช้เฉินเหอจริงๆ มันก็อาจจะสะสมได้ประมาณสักอย่างเต็มที่ผมก็ให้ประมาณสัก ยี่สิบ กว่า stack ถ้าเกิดเร็วพอหรือ หรือไวพอนะฮะ ก็ให้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ stack แล้วกัน ซึ่งเป็นโบนัส damage ที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะไหมก็โอเคแหละครับ ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็น damage เสริมนะ แต่ก็ไม่ได้หวือหวาสำหรับกลุ่มดาวที่ สี่ นะครับ ผมว่ามันก็คือมาตรฐานไม่ได้ดีเวอร์หรือไม่ได้ด้อยเกินไปนะฮะ และสำหรับกลุ่มดาวที่ ห้า ก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลของ ulti ไปอีกสามเลเวล และสำหรับกลุ่มดาวที่ หก นะครับ ที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ เมื่อปลดล็อกนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ตัวละครธาตุน้ำแข็งได้ใช้เอฟเฟกต์โบนัส damage ไปด้วยการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีนะครับ stack Icy Quill นั้นจะไม่ถูกใช้งาน หรือก็คือ stack จะอยู่เหมือนเดิมไม่ถูกใช้งานเลยนะครับ อันนี้คือ ค่อนข้างน่าสนใจและอาจจะโกงมากๆสำหรับบางทีมหรือบางตัวละครอย่างเช่นอายากะนะครับที่สามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วอย่างต่อเนื่อง ถ้าอายากะฟันแบบชุงชิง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 โบนัส damage โบนัส damage โบนัส damage ไม่กิน stack แม้แต่นิดเดียวเลยนะฮะ stack ยังอยู่ครบถ้วน คือแบบ เราแทบจะไม่ต้อง rotation เอาง่ายๆก็คือเวลาเราเล่นตัวละครนี้นะครับ เราพยายามที่จะ rotate ตัวละครเพื่อที่จะให้ได้รับ buff นี้กันทุกคน หรือก็คือใช้ buff นี้กันทุกคนแหละ อย่างเช่น ใช้กันอยู่เสร็จเปลี่ยนเป็นโรซาเรีย แล้วจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นตัวละครเคยะหรืออะไรเงี้ยครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อที่จะทำให้ได้ใช้ buff กันทุกตัวใช่ไหมล่ะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปลดกลุ่มดาวนี้นะฮะ เราอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครเลยก็ได้ เราอาจจะใช้แค่อายากะอย่างเดียวฟันชุ่งชิงชุ่งชิงไปเรื่อยๆก็ได้ เพราะว่า buff นั้นก็ยังถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเลย หรือว่าไม่ต้องห่วงเลยว่าเอ้ย เราจะใช้ไม่คุ้มนะ buff ตรงนี้เราจะใช้ไม่คุ้ม ตัวกลุ่มดาวนี้เองก็จะช่วยอุดรูนั้น แล้วนอกเหนือจากการอุดรูตรงนั้นแล้วนะครับ ก็ยังจะสามารถทำให้การเก็บ stack ให้ได้สูงๆในกลุ่มดาวที่ สี่ นั้นง่ายยิ่งขึ้นไปอีก บอกเลยว่าน่าสนใจมากสำหรับหลายๆตัวละครนะฮะ และอีกข้อดีหนึ่งนะครับที่ผมพอนึกได้นะครับ ก็คือ การที่บางทีแล้ว stack นั้นจะถูกใช้งานอย่างรวดเร็ว แบบหายไปหมดเลย กับการโจมตีเพียงครั้งเดียวเพราะว่ามีมีมอนหลายตัวนะฮะ อย่างเช่นกั้นอยู่กดชาร์จโจมตีแล้วมันก็โจมตีกระจายโดนประมาณ สี่ห้า ตัวอะไรเงี้ยฮะ stack ก็อาจจะหายไปหมดเลยในทันที แต่พอปลดกลุ่มดาวนี้แล้วกันอยู่ก็ยังสามารถชาร์จโจมตีได้เรื่อยๆ และได้รับ buff อยู่เรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องห่วงเลยว่าโจมตีโดนกี่ตัว อันนี้เองก็เป็นอีกข้อดีหนึ่งของกลุ่มดาวที่ หก นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดถามว่าทั้งหมดเนี่ย พี่พี่พี่ถ้าเกิดผมอยากจะปลดผมปลดประมาณไหนดี ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ถ้าอยากปลดจริงๆนะ หรือถ้าเกิดมีงบที่จะปลดนะครับ กลุ่มดาวที่ หนึ่ง ดีเหมือนกันนะ ช่วยในการบริหาร stack บริหารนู่นบริหารนี่ได้ง่ายยิ่งขึ้น หรือเล่นตัวละครนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง และสำหรับกลุ่มดาวที่ สอง ถ้าเป็นไปได้ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถใช้ ulti ได้นานยิ่งขึ้นและบ่อยยิ่งขึ้น ulti นานและบ่อยแปลว่าอะไร แปลว่า damage เสริม buff เสริมนะครับ อย่าลืมนะว่าเราจะได้รับ buff จาก talent ของตัว Shenhe ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการลดต้านทานธาตุหรือว่าการเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ และก็ตัวกลุ่มดาวเองที่เพิ่ม Critical Damage อีกด้วย อันนี้เองก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับกลุ่มดาวที่ สาม ก็เฉยๆ กลุ่มดาวที่ สี่ ก็โอเคเฉยๆเหมือนกัน และกลุ่มดาวที่ ห้า ก็ยังเฉยๆอยู่ แต่กลุ่มดาวที่ หก ก็ถ้าเกิดมีงบจริงๆ ก็ก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับ แต่อย่าลืมนะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเจาะจงกับธาตุน้ำแข็งอยู่พอสมควรเลย ถ้าว่าเราไม่ได้ชอบธาตุน้ำแข็งหรือไม่ได้เล่นตัวธาตุน้ำแข็งอยู่แล้ว ผมว่ากลุ่มดาวที่ หก ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ กลุ่มดาวที่ หนึ่งถึงสอง ก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับ Artifact นะครับ ที่ผมแนะนำนะก็มีอยู่ สอง Play Style ด้วยกันนะครับ Play Style แบบ buff แบบ buff แบบบ้าคลั่งแบบจะ buff อย่างเดียวเลยนะครับ ก็เน้น Attack ล้วนๆเลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น Attack Percent และ Attack Flat เน้น Attack ล้วนๆเลยก็ได้นะครับ แต่สำหรับสายที่แบบจะเน้น ulti ด้วยเพื่อที่จะได้รับ buff ต่างๆนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าการใช้ ulti ได้บ่อยๆนั้นก็ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ช่วยทีมได้เยอะมากๆเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยในเรื่องของ iframe หรือว่าการเสริม damage เล็กน้อย หรือแม้กระทั่งการลดต้านทานธาตุและเสริม damage ธาตุน้ำแข็งให้ได้มากยิ่งขึ้นไปอีก อันนี้ก็ช่วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้ไปสาย Energy อยู่พอสมควร แต่ไม่ใช่แบบ Energy ล้วนนะครับ แต่ก็พยายาม Balance Artifact ให้ดีๆ Balance Stat ให้ดีๆ ผมก็แนะนำอยู่พอสมควรนะ อย่างเช่นที่ผมเล่นอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Gladiator กับ Shimenawa อย่างละ สอง นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีจริงๆ หรืออยากจะลองเล่นอีกสไตล์หนึ่งหรือว่าอยากจะ Balance Artifact จริงๆ ก็สามารถ Balance ด้วย Gladiator หรือ Shimenawa บวกกับ Emblem สอง ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพิ่ม Energy Recharge ให้เล็กน้อยถึงปานกลางอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะ และสำหรับ stat ใน Artifact นะครับ ที่อยากให้เน้นจริงๆ ก็มีอยู่ไม่กี่ stat นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Attack Percent ที่ยังไงก็แนะนำให้มีนะครับ Energy Recharge รองลงมาเลย ผมแนะนำมากมากมากถึงมากที่สุดเลย แล้วก็จะเป็นทางด้านของ Crit Rate Crit Damage แล้วก็ Attack Flat นะครับ ถ้าอยากจะได้ Damage เสริม Attack Flat ก็ได้ แต่ถ้าเกิดอยากได้ Damage ของตัว Shenhe เอง Crit Rate กับ Critical Damage ก็ได้เหมือนกัน และ Crit Rate ตรงนี้เองนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่มี Damage มากมายเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แบบพวก Favonius เองก็จะช่วยในการขัดเกลาของมันด้วยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มอนุธาตุให้กับทั้งทีม และก็ตัวน้องเอง อันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะ แล้วสำหรับขนนกของผมเองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Attack Percent Energy Recharge Crit Rate และ เอช พี ก็ไม่ใช่ ส่วนนาฬิกานะครับก็จะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์เป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะ balance ให้ดีๆ หรือถ้าเกิดคิดว่า Energy Recharge เราไม่เพียงพอ หรือว่าไม่ได้ใช้หอก Energy Recharge ก็สามารถใช้เป็นนาฬิกา Energy Recharge ได้เหมือนกันนะครับ และส่วน stat รองของผมเองก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนถ้วยก็จะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะดีที่สุดแล้วแหละ ไม่น่ามีอย่างอื่นแล้วแหละมั้ง แล้ว stat รองก็เน้นไปที่ Energy Recharge หนักๆ และสุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางด้านของหน้ากาก Attack เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ buff แล้วก็ stat รองเหมือนเดิมครับ Energy Recharge Crit Rate แล้วก็ Attack Flat และสำหรับอาวุธนะครับแน่นอนแล้วว่าไม่พ้นอาวุธกาชาของตัวเชินเหอแน่นอน อาวุธกาชาของเชินเหอยังไงก็ดีที่สุดในเชิงของการ buff โจมตีให้ได้สูงๆนะฮะคือดีครับและผมก็พยายามอยู่ <laughs> พยายามอยู่ตอนนี้เพชรหมดแล้วหมดเนื้อหมดตัวหมดไปเป็นหมื่นเพื่อเอาเชินเหอนะเนี่ยเห็นอย่างนี้นี่คือหมดไปเป็นหมื่นนะ ออกยากมาก เล่นตัวสุดๆไปเลย แต่ก็นะ ไม่เป็นไรฮะได้ไปแล้วสำหรับอาวุธเองก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นเป็นสายไหน และถนัดแบบไหนนะครับแต่ส่วนตัวแล้วนะครับถ้าให้ผมแนะนำนะสำหรับอาวุธ ห้า ดาวนะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่อันนะครับก็คืออย่างที่บอก อาวุธประจำตัวดีมากดีจริงๆ ใช้ได้ใช้เลยครับ แต่นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีทางด้านของ Engulfing Lightning ที่ช่วยได้เยอะมากนะครับในเชิงของ Energy Recharge Damage เสริม แล้วก็การปั้นอนุธาตุให้ทันนะครับ อันนี้ก็ไม่แย่เลยถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ยังมีทางด้านของ Skyward Spine ที่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามี base ที่ค่อนข้างสูงนะครับ หอกเล่มนี้เองก็เลยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับสาย Energy นะ แต่ถ้าเกิดอยากจะไปสาย Buff นะครับ Vortex น่าจะสูง น่าจะเกือบสูงที่สุดเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าสูงแบบสูงมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถใส่โล่ได้และอะไรได้แบบครบถ้วนตามตามเงื่อนไขของตัวหอกนะครับ buff ได้เยอะมากๆ แต่หอกอื่นๆเองก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ Primordial Jade ก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่า stack ตรงขัดเกลาเองก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อ base attack ที่สูงแล้วก็ crit rate อีกเล็กน้อย เพื่อเป็นการทำ damage อีกเล็กน้อยก็โอเคเลยฮะ แล้วหอกโฮมาเองก็ยังใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะ ถึงแม้ว่าการติด crit นะอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หวังไว้ขนาดนั้นนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราก็ได้ attack เสริมทำให้น้องถึกขึ้นด้วย แล้วก็มี attack ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน แต่สำหรับอาวุธ สี่ ดาวนะครับ ที่ผมแนะนำเลยนะ ก็จะไม่พ้นทางด้านของ Favonius Lance นะฮะ หรือหอก Favonius เพราะว่าอะไร เพราะว่า stat รองเป็น Energy Recharge นะครับ เหมือนเดิมเลย แนะนำมาก ๆ นะครับ เพราะว่า stat รองเป็น Energy Recharge นะครับ และก็เมื่อเกิด Critical นะ จะมีโอกาสถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าขัด ห้า นะ อย่าว่าถ้าขัด ห้า โอกาสถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะ ปั้นอนุธาตุขาวมาให้ตัวละครได้เก็บกัน แล้วก็ช่วยในการปั้นอนุธาตุให้กับทั้งทีมด้วยนะครับ นอกจากตัวนางเองแล้วก็จะช่วยในการปั้นอนุธาตุให้กับทั้งทีม ช่วยได้เยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดไม่มี Favonius Launch จริงๆนะครับ ก็สามารถใช้ Prototype ได้เหมือนกันนะ อันนี้เองก็เป็นอีกหอกหนึ่งที่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับ เพราะว่ามี stat รองเป็น Energy Recharge เหมือนกัน แต่อีกหอกหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันก็จะเป็นทางด้านของ Lithic Spear นะฮะที่จะเพิ่มทางด้านของ damage ได้สูงอยู่พอสมควรเลย และมี crit rate ที่แถมมาให้จากการขัดเกลาอีกด้วยนะ ถ้าเกิดเราเล่นตัวละครจากเมืองนี้อยู่นะ ก็โอเคใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดถามว่า Deathmatch พอใช้ได้ไหม ผมว่าก็โอเคแหละครับ ก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดี เพราะว่า base นั้นค่อนข้างต่ำนะ แต่ถึงแม้ว่า base จะค่อนข้างต่ำแต่ถ้าเกิดเราสามารถขัดเกลาได้ มันก็สามารถเพิ่ม damage ได้สูงอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ buff attack ตามที่เราต้องการนะนะ ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน แต่อย่างว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับ Favonius นะสำหรับ สี่ ดาว และสำหรับ 5 ดาวนะครับ หอกประจำตัว Engulfing Vortex หรือไม่ก็ Skyward อันนี้คือถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ อ่าและอีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะถามนะฮะว่าเออพี่แล้วผมควรปั้น Energy สักเท่าไหร่ดีอะถ้าเกิดจะปั้นสาย Energy กึ่งกึ่ง damage กึ่งกึ่ง sub damage ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกบวกๆนะฮะหรือถ้าเกิด สองร้อย ได้ก็โอเคเหมือนกัน ขนาด สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ยังได้ Energy แบบ สาม เม็ดจากตัวน้องเองนะครับ เข้ามาที่ตัวของน้องเองนะ ยังอยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของหลอดเลยประมาณนั้นน่ะ คือมันคือคือน้องกินเยอะมากนะ Energy แปดสิบ เนี่ยเยอะแบบเยอะจริงๆนะฮะ และสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้านของทีมที่ผมแนะนำนะครับ ทีมที่ผมแนะนำก็แน่นอนแหละว่า จะต้องเป็นท่าน้ำแข็งอยู่แล้ว ห <laughs> รือเป็น main น้ำแข็งอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเฉินเหอเองก็จะเป็นตัว buff น้ำแข็งนะครับ ถ้าเป็นไปได้เล่นธาตุน้ำแข็งสัก สองถึงสาม ตัวในทีมจะดีมากๆ อันนี้คือนับเฉินเหอไปด้วยนะ และอีกหนึ่งตัวก็อยากจะให้เน้นไปทางด้านของธาตุลมนะฮะ เพราะว่าตัวธาตุลมนั้นนอกเหนือจากการที่จะช่วยในการรวบแล้ว ก็ยังมีการลดต้านทานให้กับศัตรูอีกด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆ และช่วย boost damage ได้เยอะมากจริงๆนะฮะ และสำหรับตัวธาตุน้ำแข็งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็ถ้าเป็น ดี พี เอส นะ ไม่พ้นตัวกั้นอยู่หรืออายากะแน่นอนนะครับ สองตัวนี้ยังไงก็จะเป็น top tier สำหรับทีมเชินเหอนะฮะ คือ สุดจัด แต่แน่นอนแล้วว่าก็ยังสามารถเล่นกับตัวอื่นๆได้ อย่างเช่นตัวช่วงยุนเองโรซาเรียอะไรก็ว่าไปก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับว่าจะเล่นตัวอะไร ตัวสุดท้ายนะครับที่จะอยู่ในทีมนะ นอกเหนือจากตัวเชินเหอ ตัวธาตุลม และตัว ดี พี เอส ธาตุน้ำแข็งแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัว support อีกตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการซับโล่ซับ heal ซับ damage อะไรก็ว่าไป ตำแหน่งที่เราขาดนะครับ อยู่ที่ว่าตัวละคร สองสาม ตัวแรกครับ เราเลือกมาประมาณไหนนะ เรามาอุดรูไว้ตรงนั้นเลยครับ อย่างเช่นทีมนี้นะครับ ไม่มี heal ผมก็จะเลือกอืมเอาตัว heal ละกัน แล้วเอาตัว heal แบบไหนดีล่ะ แน่นอน ไม่พ้นธาตุน้ำแข็งฮะที่จะเสริมให้ตัวทีมนั้นสามารถปั้นอนุธาตุได้ง่ายยิ่งขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นเดียวแน่นอกเหนือจากการที่สามตัวนี้นะครับธาตุน้ำแข็งนั้นจะสร้าง field ทับกันได้แล้วนะครับกระจุกกระจุกกันอยู่จุดจุดหนึ่งนะฮะและสามารถรวบได้อีกก็ยังสามารถเสกโล่ให้เราได้ปั้นอนุธาตุให้กันเองทำ damage อย่างต่อเนื่องณจุดจุดเดียวได้ burst ณจุดจุดเดียวได้อะไรประมาณนี้ฮะลองปั้นดูนะครับคือมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะมันอยู่ที่ตัวเรานะฮะว่าเราอยากเล่นแบบไหนเพราะแต่ละคนก็มี playstyle ที่ต่างกันไปแบบทีมแบบนี้เองก็อาจจะดีสำหรับคนคนนี้ทีมแบบนี้เองก็อาจจะไม่ได้ดีสำหรับคนคนนั้นอะไรก็ว่าไปนะครับเอาตามที่เราสนุกตามที่เราเล่นถนัดนะฮะจะดีที่สุดแต่ถ้าให้แนะนำก็ประมาณนั้นนะครับ ดี พี เอส หนึ่ง sup อีกสามรวมถึงเชินเหอด้วยแล้วก็ลมหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวปิดนะฮะว่าจะปิดไปแบบไหนฮะ heal sup damage โล่อะไรก็ว่าไปก็ได้หมดนะหรือแม้กระทั่งปู่จงก็ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดจะทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราคิดว่าเราคงไม่โดน damage หรอกเพราะเราจะใช้โล่อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับโดยรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนั้นสำหรับเชินเหอนะครับถ้าเกิดให้ผมสรุปง่ายๆนะครับเชินเหอก็จะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเห็นแก่ตัวไหมก็ ก็ก็ไม่เชิงแต่ก็เป็นการเห็นแก่ทีมธาตุน้ำแข็งเลยกันเพราะว่าตัวละครนี้นั้นก็ค่อนข้างที่จะเจาะจงไปกับทีมที่เน้นโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งนะฮะไม่ค่อยเน้นธาตุ อื่นๆเท่าไหร่นะนอกจากว่าจะเล่นธาตุลมแล้วตัวลมนั้นสามารถผสมธาตุเป็นธาตุน้ำแข็งได้ก็สามารถได้รับ buff ตรงธาตุน้ำแข็งนี้ได้อันนี้ก็โอเคนะฮะแต่ว่าสำหรับทีมอื่นๆแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่หรือดึงประสิทธิภาพของตัวเชินเหอได้ไม่มากเท่ากับทีมน้ำแข็งนั่นเองซึ่งตัวละครนี้ถ้าให้จริงๆนะครับผมก็ให้อยู่ top top tier แหละแต่ไม่ใช่แบบว่าสูงๆนะอาจจะไม่ได้สูงเท่ากันอยู่เลยอะไรเงี้ยก็อาจจะอยู่ต่ำกว่าก็อยู่หน่อยถึงปานกลางนะฮะเพราะว่า ulti เองที่มันต้องปลดกลุ่มดาวที่สองอ่ะถึงจะดูแบบน่าสนใจจริงๆนะถ้าเกิดไม่ปลดเลยนี่ก็คือก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า ulti ที่ค่อนข้างที่จะมี cooldown ที่นานมาก downtime ถึงแปดวิด้วยกันและ Energy Cost ที่โคตรสูงเลย จริงๆถ้าเกิด Energy Cost หรือว่า Downtime นั้นแบบเปลี่ยนไปสักค่าหนึ่งผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่แต่นี่คือแบบมันสูงมากอะทั้งสองอย่างแล้วแบบขนาดปลดกลุ่มดาวที่สองแล้วก็ยังมี Energy Cost ที่แปดสิบอยู่ดีอะมันมันเยอะมากจริงๆครับมันเยอะมากก็เลยทำให้เล่นค่อนข้างยากอยู่เล็กน้อยแต่ถ้าเกิดเราเล่นทีมน้ำแข็งจริงๆก็อาจจะพอไปไปมาๆได้อยู่แหละ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ก็อย่างที่บอกไปนะครับโดยสรุปแล้วก็เป็นตัวละครห้าดาวที่น่าสนใจและน่าเล่นมากและเสริม damage ได้ค่อนข้างดีแล้วถ้าเกิดเพื่อนอยากเห็นนะครับว่าเสริม damage ได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ buff ให้ดูด้วยกันอยู่นะฮะบอกเลยว่าน่าสนใจมาก อันนี้คือกันอยู่แบบโจมตีปกตินะครับไม่มี buff
せっかくのチャンスだ。本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。
ของเชินเหอใดๆทั้งสิ้น หมื่นห้ากับสองหมื่นแปด ประมาณนั้นนะ
せっかくのチャンスだ。
การใช้ buff ของเชินเหอ
本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。
สามหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปดเหรอ สองหมื่นสามกับสองกับสามหมื่นเจ็ดอะ
悪くないね。
次の仕事は？
俺は。
คือเมื่อกี้ buff หมดก่อนนะ ก็เลยดอกสุดท้ายก็เลยไม่ติด cri แต่แบบแรงมาก แรงมากมากแบบมากมากเลย
せっかくのチャンスだ。
อ่ะให้เห็นภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะ
本気を出して俺を楽しませてくれ。投降も一つの選択だよ。俺は敗者に優しいからね。
อือ สามหมื่นเจ็ด เอาง่ายๆคือชาร์จโจมตีดอกละหกหมื่นนะฮะ
少しは成長したよ。
กลมๆนะ ดอกละหกหมื่นอ่ะอ่ะอ่ะให้ดูอีกตัวหนึ่งให้ดูอีกตัวหนึ่งเผื่อยังไม่เห็นภาพนะฮะ เผื่อยังไม่เห็นภาพ การชาร์จโจมตีแบบปกตินะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ดอกหลังคิ สองหมื่นเจ็ดพัน การมี buff ดอกหลัง สามหมื่นห้าพัน แล้วถ้าเกิดว่า buff แบบเต็มตัวนะ จาก สองหมื่นเจ็ดพัน นะ จาก สองหมื่นเจ็ดพัน นะ buff แบบเต็มรูปแบบนะครับ แบบทุกอย่างอัดไปเลยอะโลปุจง stack ละลายน้ำแข็งอือห้าหมื่นแปด แล้วแบบดอกแรกก็สามหมื่นกว่าแล้ว โอ้โหสองดอกตาย เอาง่ายๆนะดอกละเกือบแสนอะชาร์จโจมตีดอกละเกือบแสนอะแล้วคิดดูดิถ้าเกิดเปิดกั้นอยู่ ซี หก ใช่ป่ะ ที่มันแบบ auto charge ให้อะในสามสิบวิอะอียิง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  ในระยะเวลาสั้นๆสองแสน damage โคตรดีโคตรดี น่าสนใจมาก โดยรวมเองก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับ หรือว่าเห็นคลิปคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้า เจอกันใหม่ครับ เย้